สรุปผลการแข่งขันศึกเพชรยินดีครับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวทีมวยราชดำเนิน ผลคู่ที่หนึ่งครับนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองฝ่ายแดงชนะคะแนนพนมทวนเล็กสิบปจวครับก็คู่นี้พลิกประมาณสัก เจ็ดสี่ ครับเบาๆครับไม่มีอะไรมากมายนักสักเท่าไหร่ส่วนคู่สองนะครับกระต่ายทองสันติอุบลฝ่ายแดงชนะคะแนนเจริญทรัพย์สินบุญลนามวยไทยคู่นี้ก็โอ้โหจริงๆเจริญทรัพย์สินนี่แกก็ต้องลุ้นนับลุ้นน็อกอย่างเดียวนะครับไล่ต่อยไล่ทุบไม่น็อกก็พ่ายไปแต่ว่าก็มีเสียวนิดหน่อยนะครับกระต่ายทองนี่มีแผลแตกก็ต้องไปพักให้กรรมการดูนะครับส่วนคู่ที่สามครับคู่นี้จบเร็วครับแก่นอุบลพอหลักบุญฝ่ายแดงชนะ ที เค โอ เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ยกที่สามครับนี่ครับดูจังหวะน็อกจังหวะนี้กันได้เลยครับก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้นะครับยินดีกับคนชนะมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับก็โดนไปหนึ่งครั้งแล้วก็มาครับโดดเข่าลอยครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆเล็มแล้วก็ศอกกลับครับเพชรมาลัยพยายามตั้งสู้นะครับแต่ว่านี่ครับเดินบวกเข้าไปเรื่อยๆครับ ยังดูแข็งแกร่งแข็งแรงครับก็ถือว่าน่าจะรีบเอาคืนแหละครับแต่ว่าโดนหมัดครับดูครับ ขวายาวคืนโดนหมัดครับหมัดซ้ายแล้วก็ไม่ไหวครับลงไปนอนเช็คพื้นครับสำหรับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับ แล้วก็ผลคู่เอกนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนครับคือจริงๆตามเชิงแล้วชิงจังหวะกันไปชิงจังหวะกันมาสู้ไม่ได้นะครับน้ำเงินสู้ไม่ได้ครับ ก็ต้องดูครับนี่ครับพยายามออกอาวุธนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเสาเอกครับฝ่ายแดงเจอกับทางยกมรกตนะครับยกมรกตวสังประภัยครับกับทางเสาเอกออัจฉริยะครับดูครับ ก็ตามเชิงครับชิงจังหวะกันอยู่นี่คือยกที่สามนะครับ สาดขวาไปครับ ยกมรกตแกก็พยายามสู้ครับสาดซ้ายคืนครับแต่ว่ายังไม่ได้น้ำหนักสักเท่าไหร่ซ้ายมาขวาคืนครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ตอนแรกประกบมาก็น่าดูนะครับแต่ว่าพอปล่อยชกแล้วเอาตามตรงนะครับ สถานการณ์สี่ยกนะครับห้ายกสี่ยกนี่คือขาดลอยนะครับ คือพอยกมรกตเปลี่ยนไปเป็นตัวเดินแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับพอต้องเดินทำเสาเอกเนี่ยเสาเอกก็ดักเก็บกินได้หมดซึ่งหลายๆท่านก็คงมองไปที่ไฟหน้าของเสาเอกนะว่าเจอใครดีก็อาจจะประกบไปที่กุมารดอยหรือเปล่านะครับอาจารย์สุรัตน์นะครับทีมงานของเสาเอกเนี่ยอยากจะให้เจอกับกุมารดอยนะครับก็เป็นแฝดผู้พี่นะล่าสุดที่แพ้กุมารดอยนี่เป็นเสาโทนะครับก็เดี๋ยวคงดูครับว่าจะเป็นอย่างไรแฟนมวยอยากให้เสาเอกเจอใครก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับนี่เป็นหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับชอบกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยคู่สุดท้ายนะครับเสาเอกออัจฉริยะชนะคะแนนแบบขาดลอยครับกับหยกมรกตวสังประภัยครับเสาเอกชนะแบบขาดนะครับจริงเลทก่อนตอนแรกก็เสาเอกต่อ สิบเอ็ดแปด นะครับเสาเอกต่อ สิบเอ็ดแปด แต่ว่าสามยกก็ หกหนึ่ง นะครับ หกหนึ่ง แปดหนึ่ง สิบหนึ่ง แล้วนะครับก็ถือว่าต่อแพงไปเลยครับ